Welcome to Beyond Services Podcast. The human touch stories make you get closer than ever to your customers.
ใน episode ที่ 11 นะคะ แป้งจะนำทุกท่าน มาแชร์ไอเดียในเรื่องของ ธุรกิจหลัง New Normal นะคะ จริงๆวันนี้แป้งอยากจะมาแบ่งปันชวนคุยแล้วกัน เรื่องที่สิ่งที่เรารู้สึกว่ายอดขายในธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็ตกหรือว่าทรงๆนะ แต่ว่ามันจะมีธุรกิจบางประเภทอะที่ยอดขายขึ้นช่วงล็อกดาวน์ เราก็เลยแบ่งประเด็นในการแบ่งปันไอเดียวันนี้ค่ะออกเป็น 4 เรื่อง ได้แก่เรื่องของอะไรขายดี เรื่องที่2คือแล้วไอ้ของที่ขายดีเนี่ยมันเกิดมาจากทักษะอะไรของคนไทยที่มันพัฒนามากขึ้น อันดับที่3เป็นเรื่องของแนวโน้มธุรกิจอะไรล่ะที่คนหันมาทำเยอะมาก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในแบบวางแผนระยะยาวเลยนะ ทักษะแรงงานอะไรที่นักธุรกิจมองหาในอนาคตเรามาเริ่มเรื่องที่1ก่อน ในช่วงนี้ค่ะ แป้งรวบรวมสถิติจาก SCB ประชาชาติกรุงเทพธุรกิจดูนะคะ แล้วค้นพบว่าของที่ขายดีขึ้นในยุคโควิดเนี่ยค่ะ อันดับแรกเนี่ยคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เขาบอกว่าประชาชนลดการเดินทางแล้วก็อยู่บ้านมากขึ้น ทำให้มีความต้องการอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วกันนะคะ เพราะว่าใช้เวลาปรุงไม่นาน แล้วก็ราคาไม่แพงหาซื้อง่าย มีอายุการเก็บนาน อันนี้ไปอันที่1 อันดับที่2 น่าจะตรงตามที่ทุกท่าน คิดเอาไว้แน่ๆแหละ นั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อุปกรณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีมาก่อน ก็เกิดอุปทานหมู่แล้วกันนะคะ คือเห็นแบบเกิดเป็นสมาคมหม้อทอดไร้น้ำมันเลยแป้งอยู่ในนั้นนะ คือรู้สึกว่าไอเดียบรรเจิดหลายอย่างจากในกลุ่มนั้นก็แล้วกันนะคะ อุปกรณ์เนี่ยค่ะ คือ มันเกี่ยวเนื่องกับ ไลฟ์สไตล์เลย เพราะว่าเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ย คนดูแลแล้วก็ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น คนรู้สึกว่าเมื่อก่อนในการที่ได้อยู่ออฟฟิศยังได้เดินไปเดินมา แต่พออยู่ที่บ้านตื่นเช้ามาก็อยู่หน้าคอม แปลว่าสิ่งที่คนกังวลมากๆคือน้ำหนักแล้วก็เรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปคนใส่ใจสุขภาพมากขึ้น หม้อทอดไร้น้ำมันจึงเป็นเทรนด์ แล้วอนาคตนะคะ ธุรกิจหรือว่า gadget หรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะตอบโจทย์ความต้องการของคนใน generation ต่อๆไปมาก เช่นอันนี้เลยนะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขายดี ต้นไม้ฟอกอากาศ ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินลอง search ดู เป็นต้นไม้มินิมอลค่ะ แบบเล็กๆเขาเรียกว่าเป็นแบบฟิโลเดนดรอน มันเหมือนเอาไว้ตกแต่งก็ได้ แล้วก็เป็น จริงๆก็เป็นที่มาของ ดาราท่านหนึ่งนะคะ คุณยาย่าก็เป็นกระแสที่แบบปลูกต้นไม้ไง คุณยาย่าปลูกต้นไม้อะไรก็จะเอาลงใน Instagram ก็จะทำให้เกิดต้นไม้ marketing ขึ้นมา ก็คือคุณยาย่าหยิบจับอะไรขึ้นมาเนี่ย ของก็แพงขึ้นมา 2-3 เท่านะคะ ก็มีลักษณะของการปลูกต้นไม้มากขึ้น และการ Think Earth มากขึ้นนะคะ ของที่ขายดีอีกอันดับหนึ่งที่ทุกท่านแป้งเจอมี case study ที่ consult เนี่ย ลูกค้าของแป้งขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ค้นพบว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในยุคโควิดนะคะยอดขายดีขึ้น 2-3 เท่าตัว เพราะว่าผู้คนเป็นมากต้องใช้เวลาอยู่ที่บ้านทำให้บ้านกลายเป็นสถานที่ทำงาน work from home หรือ study from home อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ต้องจำเป็นมากๆเลยก็คือ เชื่อไหมคะ นี่รวมไปถึงนอกจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ รวมไปถึงโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะทำงาน เก้าอี้ที่นั่งแล้วสบายไม่ปวดหลัง ไมค์ กล้อง หรือแม้แต่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมี PC อยู่ที่บ้านก็มาซื้อ PC ซื้อโน้ตบุ๊ก อีกอันนึงเกี่ยวข้องกับโรคโควิดเลยคือ คนไปซื้อยาฟ้าทลายโจร คือยาฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ในการป้องกันไวรัสเนอะที่เกิดจากการติดเชื้อทางเดินหายใจ ก็คือเป็นยาสมุนไพรไทยนั่นแหละ แต่ว่าการที่คนให้ความสนใจก็คือคนไม่อยากไปหาหมอค่ะ การเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เช่น รู้สึกเจ็บคอ ไอจามธรรมดาโดยที่ไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆเนี่ย คนไม่ไปหาหมอนะ คนซื้อสมุนไพรซื้อยาอมอะไรทานกันเอง ก็เลยเป็นทิศทางของการกักตุนเลยแหละ ต้องเรียกอย่างนี้ มีช่วงหนึ่ง คนกักตุนฟ้าทลายโจร กักตุนยาอมแก้ไอ เพราะว่าคนไม่อยากไปหาหมอ อันนี้เรื่องที่1จบแล้ว ก็คือของอะไรที่ขายดีนะคะมาสู่เรื่องที่2ทักษะอะไรที่คนไทยพัฒนามากที่สุดช่วงโควิด ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นทักษะติดตัวไปแล้วนะคะ ทุกท่านน่าจะเห็นได้ชัดเนอะ คือพอแบบเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วอะสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทักษะด้านออนไลน์ มันเกิดจาก new normal อะค่ะ คือทุกธุรกิจก็พร้อมที่จะเร่ง speed เพื่อจะปรับตัวเนอะ ถ้าเราไม่ต่างเราก็ตายไป มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายอะ เราก็อยู่กับโลกออนไลน์ได้จริงๆ คือมีการประชุมออนไลน์ทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยไม่เคยประชุมออนไลน์สำเร็จเลยถูกไหมคะ อยู่ดีก็แบบปรับตัวออนไลน์ได้ หรือเมื่อก่อนนี้บรรดาผู้บริหารจะต้องนั่งเครื่องบินเนอะจากกรุงเทพไปฮ่องกงไปประชุมที่ headquarter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ เที่ยวบินที่เป็น business route business trip ไปไม่ได้แล้ว ก็เกิดการประชุมออนไลน์กันมากขึ้น ทำให้ยอดของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันออนไลน์ รวมถึงกลุ่มสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์เทคโนโลยี communication ต่างๆเนี่ยค่ะ growth อีกอย่างนึงนะคะ ค้นพบว่าคนไทยดู YouTube มากขึ้นเพื่อเรียนออนไลน์เรื่องต่างๆที่มากเป็นระดับหนึ่งนะคะ คือการทำอาหาร มันเหมือนเป็น survival skill เลยเนอะทักษะการอยู่รอดก็คือ จะทำอาหารอะไรได้ด้วยตัวเองบ้าง เอาแบบไม่ต้องยากนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือคนก็ search YouTube แหละ คนก็ search ดู how to ต่างๆ นำมาซึ่งทักษะที่คนพัฒนามากที่สุดก็คือทักษะการเอาตัวรอด ในวิกฤตเนี่ยค่ะคนตกงานมากขึ้นเนอะมีการลดเงินเดือน คนไทยก็ต้องหาอาชีพเสริม มีขายเบเกอรี่ ขายของออนไลน์ ช่วงพักงานหรือบางอาชีพเนี่ยต้องหยุดกระทันหัน เช่นอาชีพ service ต่างๆเนี่ยค่ะ คนก็ต้องหาทางหนีทีไล่ของตัวเอง แปลว่าถ้าเรามองดีๆ จากนี้แหละตลอดไปแล้วเนาะไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนไปอ่ะ คนจะรู้สึกว่าฉันต้องวางแผนมากขึ้น มี backup plan มีงานที่2งานที่3งานที่4มารองรับเราจากนี้นะ จากนี้คนจะรู้สึกว่าฉันไม่มั่นใจในการทำอาชีพเดียว อย่างน้อยเนี่ยอาชีพบางอาชีพเนี่ยมันเกิดจากความรัก เช่น คนส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากอาชีพ ปลูกต้นไม้ทำอาหารทำขนมทำเบเกอรี่ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องของความ มันเป็นเรื่องที่ต้องกินต้องใช้อ่ะ คนก็เลยรู้สึกว่าขายของกินเนี่ยยังไงก็ขายได้นะคะ ก็เป็นที่มาของทักษะที่คนไทยพัฒนามากที่สุด เรามาดูแล้วธุรกิจอะไรล่ะที่จากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะเกิดแบบความต้องการในการทำเกินตลาดอ่ะ อันนี้ลองมาดูนะ มันเลยต้องทำให้คือบางทีมันอาจจะเป็นจุดของธุรกิจบางธุรกิจที่เริ่มต้นแต่ว่า growth มากขึ้นก็ได้นะคะ ธุรกิจที่คนหันมาทำเยอะที่สุดคือสินค้าออนไลน์ เราลองดูนะว่าการเปิดร้านออนไลน์หรือว่าเปิด digital platform ต่างๆเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นมาจากผลพวงว่าเขาปิดห้างเนาะ ในขณะที่คนก็ยังคงต้องกินต้องใช้อะค่ะ สินค้าออนไลน์ก็เลยแบบโอ้โห เป็นที่นิยม คนที่ไม่เคยสั่งออนไลน์เลยก็เริ่มที่จะสั่งออนไลน์ ตลาดนี้นะคะ จึงเป็นตลาดที่คนเรียนรู้ด้านดิจิทัล แล้วก็ด้านการทำ ad ด้านการทำโฆษณามากขึ้น ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อก่อนนี้เราเคยยิงโฆษณากันแบบสบายๆ ตอนนี้เราต้องอาศัยเทคนิคอาศัยความใส่ใจมากขึ้น แปลว่าการยิงโฆษณานั้นซับซ้อนมากขึ้นนะคะ อันดับต่อมาเป็นเรื่องของ Food Delivery การสั่งอาหารผ่านทางออนไลน์เนี่ยเป็นที่นิยม คนก็เลยเลือกที่จะไปทำอาหารเนาะ อีกอันนึง อันนี้แป้งเห็นได้ชัดเพราะคุ้นเคยมาก เนื่องจากว่าเป็นที่ปรึกษาหลายบริษัท ธุรกิจประกันชีวิตค่ะ ประกันภัยต่างๆเนี่ยก็เร่งออกมานะในช่วงแรกๆที่คนแบบตื่นเต้นกับโรคอุบัติใหม่มาก ประกันโควิดขายดีมาก ถูกไหมคะ ประกันโควิดประกันสุขภาพนี่เบียดกันเลยอะแต่ว่าที่ประเด็นที่ขายดีสุดๆก็คือประกันโควิดอะจ่ายเบี้ยแค่หลักร้อยคุ้มครองหลักแสนเนี้ยค่ะ คือคนก็รู้สึกว่าอย่างที่ออฟฟิศแป้งทำให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าโหมัน growth มากในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา เพราะมีสองส่วนที่คนกังวล คนกลัวเจ็บแล้วคนก็กลัวจน ก็เลยเป็นที่มาของธุรกิจประกันชีวิตที่ growth ในช่วงนี้นะคะอ่ะนี่ยังไม่รวมไปถึงแบบธุรกิจดิจิทัล ธุรกิจที่ต้องอาศัยคอนเทนต์ในการนำการขาย ธุรกิจรายการสารคดีมีสื่อมียูทูบเบอร์เกิดขึ้นมากมาย ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อลดความเครียดของคนนั่นเองที่แบบไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะ มีการทำ educational เป็น education marketing เยอะมาก คือเขาให้ไอเดียว่ายิ่งเราให้ข้อมูลผ่านทางโลกออนไลน์มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งมีตัวตนบนโลกออนไลน์ชัดขึ้นมากเท่านั้น คนที่โดนแบบ social distancing เนาะช่วงนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ก็อยู่กับคอมอยู่กับหน้ากล้องก็ทำได้อ่ะ ก็อยู่ดีๆไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องพูดหน้ากล้องคนเดียวได้ ก็พูดได้เฉยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเลยกลายเป็นทิศทางว่าเป็นธุรกิจที่คนเริ่มต้นทำกันเยอะ อีกอันนึงนะ แป้งเห็นเพราะว่าตัวแป้งเองก็ใช้บริการ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดอะค่ะ ธุรกิจที่ต้องการไฮจีนิกต้องการความสะอาด เช่นการพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ ธุรกิจที่ทำความสะอาดบริเวณบ้าน แล้วก็แม่บ้านที่เข้ามาดูแลเรื่องของการพ่นแอลกอฮอล์พ่นฆ่าเชื้อทำให้ผลพวงจากธุรกิจนี้ที่มีคนต้องการมากขึ้นนะคะเกิดแอปพลิเคชันแม่บ้านเกิดขึ้นเยอะมากนะคะลำดับสุดท้ายที่คิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นมากขึ้นก็คือเกิดอาจารย์ออนไลน์มากขึ้น มีการรับสอนออนไลน์มากขึ้น ทั้ง entrance เขาเรียกอะไรนะ admission สิ <laughs> admission นะคะ แล้วก็การสอบเข้าเทคนิคต่างๆเนี่ยเริ่มมีคนมาแชร์มากขึ้น เทคนิคต่างๆที่ growth เช่นเทคนิคที่เป็นกระบวนการนำไปสู่การสร้างอาชีพใหม่อะค่ะ ก็เป็นที่ต้องการมากขึ้นเนอะและจากนี้ไปแป้งรู้สึกว่าพฤติกรรมคนเปลี่ยนไป แปลว่าคนเห็นแล้วว่าออนไลน์เนี่ยมีประโยชน์ และเขาจะไม่เมื่อเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะตอนนี้ติดนิสัยไปแล้วว่าเอะอะ search Google เอะอะหาข้อความหาบทความหาวิธีการต่างๆใน YouTube อะค่ะ ก็เลยทำให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าสนใจและเติบโต แต่ถ้าถามว่าในระยะยาวแล้วกัน long run ทักษะแรงงานใดในอนาคตที่ คุณจะต้องเสริมมันเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคนเข้ามาในตลาดเรามากขึ้นมันก็จะตันไง คือแบบ รถมันก็จะติดมากขึ้นเรื่อยๆนะ ทักษะที่1เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ creativity ถ้าคุณขายสินค้าแบบเดียวกันทุกอย่างเลยวิธีการที่ต้องนำความคิดสร้างสรรค์เข้าไปใส่คือกระบวนการนำเสนอเนาะ ซึ่งกระบวนการนำเสนอเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ soft skill แหละ เป็นทักษะมนุษย์ เราค้นพบว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนที่ขายสินค้าเก่งคือคนที่สื่อสารได้ดีเนาะก็แป้งก็อยากให้ทุกท่านลองไปดูว่า creativity thinking เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญไม่ใช่แค่ตัวผู้ประกอบการนะ แต่ว่าน้องๆทุกคนในออฟฟิศน่ะก็ต้องเห็นความสำคัญต้องฝึกอบรมแล้วก็ ใส่ mindset ตรงนี้เข้าไปเยอะๆนะคะ ทักษะด้านเทคโนโลยีการควบคุมหุ่นยนต์ ปัญญาประดิษฐ์ Big Data Cloud Technology ต่างๆนะคะกำลังจะเป็นที่นิยม ข้อ 3 ทักษะด้านการปรับตัว ในทุกๆสถานการณ์ มนุษย์ปรับตัวเก่งเนาะเราเห็นอยู่ว่ามีความยืดหยุ่นสูงด้วย เช่นการทำงานในยุค New Normal อะค่ะ บทจะไม่เป็นดิจิตอลไม่เคยทำมาก่อนเลยไลฟ์ไม่เคยได้มาก่อนเลย อยู่ดีๆ บทที่ต้องทำก็คือต้องทำแหละ เห็นไหมคะ แล้วสังเกตดูนะคะว่าสิ่งที่ทุกคนเริ่มมีแบบที่เราไม่ทันจะ ตั้งตัวด้วยซ้ำอ่ะ คือเราเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คิดวิเคราะห์ แล้วก็ประสานเชื่อมต่อภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่ในบ้านเราจำกัด ถ้าสังเกตดูนะคะว่าบางคนแบบ ไม่เคยใช้ ไมโครโฟนมาก่อน ทำไงดีที่บ้านมีแต่ headphone แล้วก็ต้องเอา headphone มาพันกับไม้ ให้มันแบบต่อกันได้ยาวขึ้นอะไรเงี้ย คือทุกคนก็เริ่มพยายามหา อะไรที่เราแบบได้ใช้แล้วกัน แล้วก็ภายใต้สิ่งของที่เรามีนะเวลานี้ โดยที่ทำไงก็ได้ เพื่อช่วยให้การประหยัดต้นทุนสูงขึ้นอันนี้แป้งเห็นมีเยอะมากนะคะ บางคนก็ไปทำแบบทำ renovate บ้านใหม่เลยอ่ะ อย่างสวยงามเอาไฟคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยมาติดที่ทำให้เวลาไลฟ์ขายของออนไลน์แล้วมันดูแบบสวยงามมากขึ้นเนี่ยค่ะ อันนี้น่าสนใจเนอะทักษะการคิดวิเคราะห์ภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ข้อ 5 นะคะ เป็นเรื่องของทักษะในอนาคตที่เป็นเกี่ยวกับ Digital Footprint คือการเข้าใจและตระหนักในการบันทึกอะไรบางอย่างไว้ในดิจิทัล จะนำมาซึ่งกระบวนการ Digital Privacy และ Digital Security ถ้าสังเกตบรรดานักการตลาดทุกคนจะพูดว่า พิมพ์ทุกอย่างในออนไลน์เท่าที่จำเป็น อย่าบ่นทุกอย่างบนโลกออนไลน์ เพราะมันถูกบันทึกไว้หมด อันเนี้ย เราต้องใส่ใจมากๆนะคะ เพราะว่าต่อไปสิ่งที่มันจะกลายเป็นเรื่องปกติแล้วอ่ะ ก็คือ social bully โดยเฉพาะอยู่ในไซเบอร์บูลลี่ด้วยซ้ำ อันนี้นะแป้งอยากจะให้ความเห็นเลยว่าเพราะว่าลูกๆเราอะค่ะสิ่งที่เขากำลังจะเผชิญนะคะคือเอะอะพิมพ์เอะอะบ่นทุกอย่างและทำทุกอย่างผ่าน โซเชียล แล้วมันถูกบันทึกเอาไว้เนาะเราไม่รู้ว่าอีก10ปีจากนี้ถ้าเราจะกลับมาดูข้อความนี้อีกแล้วเราจะรู้สึกยังไงกับมันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นทักษะในอนาคตที่จะต้องสร้างทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการทำฟุตปรินท์ต่างๆลงในออนไลน์นะคะ อันนี้ก็พอที่จะเห็นเป็นไอเดียละกันแต่อีกอันนึงนะที่เป็นทักษะใหม่ๆเลยอะค่ะก็คือเป็น Meta Skill Meta Skill เนี่ยเป็นทักษะใหม่ที่เกิดแล้วก็รองรับการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เป็น growth mindset คือเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อเติบโต กระตุ้นให้ทุกคนฝึกคิดฝึกเรียนรู้แก้ปัญหาและพัฒนาสิ่งที่ท้าทายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเราอาจจะเจอโควิดอีกระลอกหนึ่งระลอก2 3 4จนกว่าเราจะเจอวัคซีนเราอาจจะเจอโรคอุบัติใหม่หรืออาจจะเจอภัยธรรมชาติอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือคุณพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงแล้วคิดแบบสุดโต่งนะว่าถ้าเจอทักษะที่ถ้าเจอจะใช้ทักษะอย่างไรถ้าเจอสถานการณ์ที่แย่ที่สุดหรือดีที่สุดเราจะปฏิบัติอย่างไรนะคะก็อันนี้เป็นสิ่งที่แป้งอยากจะฝากไว้นะคะขอบคุณข้อมูลต่างๆจาก bbc.com SCB นะคะแล้วก็กรุงเทพธุรกิจประชาชาตินะคะที่ให้ข้อมูลแล้วก็แป้งนำมารวบรวมและนำเสนอเพื่อแบ่งปันไอเดียให้กับทุกท่านนะคะพบกับ Beyond Service Podcast แหล่งการเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจกลยุทธ์การตลาดที่ใช้หัวใจโดยที่สร้างความประทับใจให้ลูกค้าบอกต่อซื้อซ้ำและพบกันใหม่ค่ะ